คลีนิคบัตรทอง
คุณผู้ชมคะสิทธิประโยชน์ของบัตรทองนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแล้ว ยังนำเพื่อนที่ใกล้ชิดมาช่วยดูแลคุณถึงบ้านอีกด้วยค่ะ
ป้าเจริญนาคพิบาลนะคะก็ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะคือน้ำตาลในเลือดนี่มันสูงก็รักษากันมาต่อเนื่องนะคะบางช่วงที่น้ำตาลคุมไม่ได้เราก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเราถือว่าเป็นหน้าที่อยู่แล้วในการเยี่ยมบ้านทุกบ่ายช่วงบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นเนี่ย กำหนดไว้เลยว่าเราจะปิดบริการที่สำนักงานเพื่อให้โอกาสสำหรับคนที่ไม่สามารถไปรับบริการที่เราได้อย่างเช่นคนเป็นแผลคนที่ต้องนอนอยู่บ้านนานๆหรือว่าคนที่กลับจากโรงพยาบาลเนี่ย
ความไม่หยุดนิ่งของระบบการบริการและการเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จะช่วยประชาชนมั่นใจในหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ